เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็ต้องมาอยู่กับคนที่เขารับโทรศัพท์จริงอะไรจริงนะคะตอนนี้น้องไอซ์ศรัณยูรับไปกี่สายแล้วคะ
รับไปประมาณสี่สายแล้วครับผม
สี่สายที่เขาได้โทรมาเออบอกเรื่องราวมีเรื่องอะไรบ้างคะไอซ์
ก็เอ่อสายแรกโทรเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับที่ดินตาบอดนะครับ อยากให้ช่วยจัดการเรื่องของเอ่อการการเดินทางเข้าออก
อืม
แล้วก็ทุกสายที่โทรเข้ามาเลยจะฝากเรื่องของหนี้นอกระบบเยอะมาก
อ๋อ เป็นหนี้เยอะอย่างที่ท่านนายกได้บอกไป
ครับ แล้วก็มีสายหนึ่ง
มีแปลกๆไหม
น่ารักมากครับ โทรมาสั่งอาหารครับผม
ค่ะ โทรมาสั่งอาหารแล้วคุณ
คาดว่าหิวครับ
แล้วคุณส่งไหมคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะส่งกันเป็นการส่วนตัวแล้วกันนะครับ
ไอซ์ไปส่งด้วยตัวของเขาเองนะคะขอบคุณค่ะไอซ์ค่ะอ่าหนิงปณิตาจ๋า
ค่ะ จ๋า
คนนี้ก็แจ็คพอตนะคะเจอโรคจิตไปบ้างเหมือนกัน
เจอไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยนะอ่านอกเหนือจากโรคจิตมาแล้วมีอะไรอื่นจ๊ะ
ก็ฝากเรื่องการศึกษาค่ะ ก็คือเขาอยากจะให้มีการจัดการศึกษา
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับสายวิชาชีพเข้าไปถึงพื้นที่ในชุมชน แล้วก็ส่วนที่เข้าไปไม่ถึง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องหนี้นอกระบบเช่นเดียวกันค่ะ
เออนี่เยอะนะคะท่านนายกคะมีหลายสายเดี๋ยวแต่ท่านนายกท่านรัฐมนตรีจะนั่งตรงนี้อยู่แล้วก็หลังเลิกรายการไปก็ยังนั่งอยู่สักพักหนึ่ง
ครับครับ
นะคะแล้วก็วันนี้ค่ะอย่างที่บอกคือจนถึงสองทุ่มด้วยกันสามารถโทรเข้ามาได้นะคะเชิญท่านมีอะไรเป็นรุ่นพี่ในการรับแนะนำท่านท่านนายกด้วยนะ
ครับ
มีบางอาจค่ะ
เพราะยังไม่เคยรับเหมือนกันนะคะท่านเดี๋ยวขออนุญาตมาด้านนี้บ้างค่ะด้านนี้นะคะมาค่ะคุณตุ้ยคะรับไปกี่สายแล้วคะ
ผมรับไปประมาณเอ่อสองสายเองครับ
สองสายนะคะมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ฮะ ของผมมีเรื่องภาษีครับ
ภาษียังไงฮะ
ครับผมก็เขาเป็นนักธุรกิจครับแล้วเขาบอกว่าอยากให้เอ่อลดหย่อนภาษีในการเก็บภาษีน้อยน้อยน้อยลงหน่อยอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเขาโดนปีปีหนึ่งเยอะเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ นะอันนี้ก็เหมือนพูดแทนตัวเองบ้างเหมือนกันนะคะ
ก็นิดนึงครับ
<laughs> พวกดารานักแสดงก็โดนเยอะเหมือนกันนะคะเขียนความเห็นของตัวเองลงไปด้วยนะคะอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะหมอโอ๊คว่าไงคะ
<laughs> ใช่ครับ ครับผม <laughs> ครับ
ครับผมโอ้มีหลายเรื่องเลยครับ
เรื่องอะไรบ้างคะโอ๊ค
ก็มีตั้งแต่พวกสวัสดิการสังคมนะครับ ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็มีผู้ที่เอ่อได้รับผลกระทบโดนไฟไหม้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอืม อ่า
นะครับ แล้วก็อยากจะให้ช่วยลดหย่อนช่วยมีมาตรการอะไรช่วยเหลือ
อ่าเขารู้ไหมเป็นเราเขารู้ไหมฮัลโหลหมอโอ๊คครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่า ก็ต้องแนะนำตัวครับนี่ครับแบบฟอร์มครับนี่ครับ <laughs> ต้องแนะนำตัวก่อน
อ๋อแบบฟอร์ม เวลาคุณรับโทรศัพท์คุณต้องยังไง
ครับก็สวัสดีครับ หก วัน หกสิบสาม ล้านความคิดนะครับ ผมโอ๊คสมิธรับสายครับ
นี่คุณมีร้องเพลงใส่เขาไหมคะ
เอ่อผมสวัสดีครับผมพี่กะละแมรับสายครับ
มาทุเรศละแหมเอาเชียร์โยนไหมฉันเชียร์น้องส้มเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ส่วนมากก็จะแบบการศึกษาอะไรเงี้ยค่ะเรื่องการเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยระบบ
อืมอืม
แกด แพท หรืออะไรเงี้ยค่ะใช
อ่าเออแต่ละคนก็โดน
่ มันเยอะไป
เรื่องใกล้ๆตัวเองทั้งนั้นเลยนะอ่ะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะปัญหาของคนที่ได้โทรศัพท์กันเข้ามา รวมทั้งคุณยังสามารถโทรศัพท์กันเข้ามาได้นะคะตามหมายเลขที่ขึ้นทางหน้าจอทีวีณตอนนี้มีดารานักร้องรวมทั้งท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้นั่งรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า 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 นะคะ
โทรมาได้จนถึงวันที่ หก กรกฎาคม สิบโมงเช้าถึง
ค่ะ
สองทุ่มนะคะ เราจะมีอาสาสมัครคอยรับโทรศัพท์ของคุณค่ะ ค่ะ
และตอนนี้นะคะจากจุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั่งรับโทรศัพท์เสียงยังเงียบอยู่เลยนะคะ โทรมาได้ สามร้อย คู่สาย
ค่ะ
ฟรีทุกบาทถึงวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ นี่คือโครงการ
ค่ะ
หก หกวันหกสิบสาม
หกวัน
ล้านความคิดนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะปิดท้ายรายการกันปกติเป็นข้อคิดคำคมเนาะแต่วันนี้ขอเปลี่ยนค่ะ
ค่ะ
ปิดท้ายรายการเป็นคำฝาก ข้อคิดฝากคำถาม ฝากกำลังใจถึงท่านนายกแล้วก็คณะรัฐบาลนะคะ แล้วก็พวกเราสี่สาว รวมถึงทุกๆ คนที่เป็นอาสาสมัคร รวมถึงดาราที่มารับโทรศัพท์วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยาก